ที่อยู่ในโรงเรียนก็พยายามอย่าก่อเรื่องเอาละเดี๋ยวครูจะพาไปรู้จักกับห้องเรียนของพวกเธอครูจัดให้เธออยู่ชั้น
อือหือ
A1 นะมาทางนี้
โอ้
นี่คือชั้น A1
นี่มันห้องเปล่าๆนี่ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นดูนี่นะ
หืม โอ้โห เจี๊ยก โอ้ <laughs> น่าสนุกดีขอรับ
รู้แล้วต้องใช้รหัสลับเหมือนชิงช้าแน่ๆ
ฮะ เออ
ถูกต้องทุกอย่างในโรงเรียนไม่สิทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนเกี่ยวข้องกับรหัสทั้งสิ้นแต่น่าเสียดายที่มันมีอำนาจจนเป็นทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกและไม่สะดวกในคราวเดียวกัน
อืม
ส่วนพวกเธอ
หืม
เป็นเพราะไม่มีรหัส ครูจึงต้องจัดที่นั่งพิเศษให้เป็นเก้าอี้รุ่นเก่าพวกเธออาจจะคุ้นเคยก็ได้ อยู่นั่นไง
หืม อ๋อ
คุ้นไหม
ไม่คุ้นเลยครับ
ว้าว
ด้วยเก้าอี้สองตัวนั้นเธอจะปลอดภัยจากการเรียกตรวจรหัส มันเป็นเก้าอี้รุ่นเก่าที่เทคโนโลยียังไม่ถึง โรงเรียนคือที่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กและที่นี่จะเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับพวกเธอ
อ๋อขอบคุณครับครูใหญ่
ขอบคุณครับ ครูใหญ่ไม่ดุเหมือนที่นโมบอกเลย
แต่หากอยู่ข้างนอกก็พยายามอย่าไปก่อเรื่องนะ
ขอรับ
ครับผม
ฮะ
หุ่นบัฟ เข้ามาในห้องเรียนมีธุระอะไรเหรอ
มีครับ ผมมาเอากุญแจให้คุณหนูน้อยหนา
เจี๊ยกดีเจี๊ยก
เฮ้
เดี๋ยวเจอกันไอ้จ๋อ อ่ะอยู่นี่เอง เจอแล้วจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ดูแลเด็กๆข้างล่างให้ดีนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปชิว ชิว เจี๊ยก
ไม่ต้องกลัวหรอกครูใหญ่
ชิวชิว เจี๊ยก
เจ้าเด็กสองคนนี่ลงไปข้างล่างเมื่อไหร่ผมจะดูแลอย่างดีเลย <laughs>
เอาละได้เวลากินข้าวแล้ว เธอคงต้องลงไปข้างล่างกันแล้วล่ะ
ลงไปข้างล่าง
ที่นี่ไม่มีโรงอาหารหรือครับ
หุ่นยนต์ไม่ชอบให้มนุษย์คบหาสมาคมกันน่ะดังนั้นเวลาอาหารกลางวันทุกคนจึงต้องแยกย้ายกันไปกินข้าวที่บ้าน
ฮะ
ฮะมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
หุ่นยนต์ไม่ชอบให้มนุษย์คบหาสมาคมกันน่ะ
โอ๊ยแล้วเขาคือปังปอนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ก็พี่ลิงนี่ไงเล่า <laughs> เจี๊ยกเจี๊ยก อู
ไป เดี๋ยวครูให้นโมไป้ส่งข้างล่าง
เจี๊ยก
คุณหนูน้อยนา
จะหุ่นบัฟ แกใช้เวลาเกินไป 20.25 วินาทีทำให้ฉันต้องหันมาเสียเวลาสนทนากับแกอีก 30 วินาที และนี่นะ อาจส่งผลให้ฉันกลับบ้านช้าไป 2 นาที และที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้ฉันกินอาหารไม่ตรงเวลา ช้าไปถึง 5 นาที ถ้าฉันเป็นโรคกระเพาะขึ้นมาใครจะรับผิดชอบฮะ
เงย
เอากุญแจมา
นี่ครับคุณหนู
ชิ นี่บอกมาเด้ 20.25 วินาทีน่ะ แกเอาไปทำอะไร
ผมมีเรื่องกับเด็กนักเรียนใหม่พอดีขึ้นไปเอากุญแจให้คุณหนูก็เจอพวกมันอยู่บนห้องกับครูใหญ่เลยเสียเวลาคุยกันนิดหน่อยครับ
มีนักเรียนใหม่มาอยู่ในห้องฉันเหรอ หน้าตามันเป็นยังไง
1. หัวโตผมสามเส้นดู hyper หน่อยๆ 2. คือลิงโฉดที่เอาพลั่วมาปักแขนผมครับคุณหนู
งั้นตกลงตามนี้ ฉันจะถือว่าเด็กใหม่2 คนนั่นเป็นสาเหตุให้ฉันต้องเป็นโรคกระเพาะ ส่วนแกเจ้าบัฟ กินข้าวกลับมา ฉันมีเรียนวิชาภาษาไทย ดังนั้น จงกำจัดพวกมันทิ้ง อย่าให้ฉันเห็นหน้าพวกมันในชั่วโมงภาษาไทย รู้ไหม
ครับผม
ดี ฉันจะได้ไม่ต้องส่งแกไปให้พ่อแยกชิ้นส่วน เหมือนครั้งที่แล้ว
มาแล้วครับคุณหนู
เฮ้ย นี่แกมารับฉันช้าไป3 วินาทีนะ แกต้องรับผิดชอบด้วย หากฉันเป็นโรคกระเพาะ
<laughs> ฉันจะยืนรอแกตรงนี้แหละนักเรียนใหม่
ในที่สุดก็ได้มาเรียนที่ห้องเดียวกันนะจ๊ะ
ปังปอนก็ไม่นึกเหมือนกัน นั่นมันหุ่นบัฟนี่นา ยืนขวางประตูโรงเรียนไว้เลยฮะ
คุณบัฟปล่อยพวกเราไปเถอะเราต้องไปกินข้าวนะ
โห หิวแล้วนะ
นั่นสิ
ไม่ได้ จะมีใครออกไปไม่ได้จนกว่าไอ้นักเรียนใหม่นั่นจะออกมา
เฮ้ยไอ้เจ้าหุ่นกระป๋องงี่เง่า
ฮะ
ฉันอยู่นี่มีปัญหาอะไรก็บอกมาเลย
ออกมาแล้วละเจ้าลิงเถื่อน
เจี๊ยกน้อย เรียกลิงเถื่อนเหรอเฮ้ย
แกเตรียมตัวโดนสั่งสอนได้เจ้าลิงเถื่อน
บ้านน้ำโมอยู่แถวไหนเหรอ
ออกประตูโรงเรียนเลี้ยวซ้ายข้ามถนนก็เจอแล้วจ้า
ดีพาปังปอนกับเจ้าบิ๊กไปรอที่หน้าบ้านนะเดี๋ยวพี่ลิงตามไป
จ้าไปกันเถอะปังปอน
สแกมานี่เลยมานี่
จะเล่นตลกอะไรฮะ
มาเลยตามมาเลยเฮ้ย เจี๊ยก
คิดจะหนีเหรอ หยุดนะมันเหนื่อยนะไป
เจี๊ยกเจี๊ยก พอดูท่าแกจะหอบไม่ได้แล้วสินะ เก่งจริงก็ตามมาสิมาเลยเจี๊ยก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 
เจ้าลิงเจ้าเล่ห์กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยเจี๊ยกกลับให้โง่สิดีดีเจี๊ยกเจี๊ยก
แก
ฮะไปละขอรับ เจ้าหุ่นโง่ เจี๊ยก เจี๊ยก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 
โอ๊ยแย่แล้ว คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ตายแล้ว ฉันต้องตายแน่ๆ
<laughs> แกน่ะสิโง่ การจราจรทางอากาศน่ะยุ่งเหยิงจะตาย โดนรถชนตายก็ดีไอ้ลิงโง่เอ้ย <laughs> ส่วนแกมนุษย์ผู้หญิงแกโดนโรโบโพลิสเล่นงานแน่
ว้าย ฉันจะทำยังไงดี ฮะ
เกิดอุบัติเหตุผู้เสียชีวิต1ราย ขอคำพิพากษาพลเมือง 826A
พิพากษาให้ทำลายรหัส
ขอบคุณที่ให้คำพิพากษา
พิพากษาแล้วเหรอ ฉันต้องตายเหรอเนี่ย
เรียก stop ฉันยังไม่ตาย จะไม่มีใครตายด้วย
ผู้เสียชีวิตยังมีชีวิตอยู่ กำลังทำการสแกนรหัส ผู้เสียชีวิตไม่มีรหัสย้ำผู้เสียชีวิตไม่มีรหัส
คำสั่งทำลายรหัส 826A และจับกุมผู้ไม่มีรหัสมาที่กองบัญชาการด่วนพิพากษา
เรื่องอะไรจะยอม คุณผู้หญิงเราหนีกันเถอะ
หนีก็ไม่มีประโยชน์หรอกจ้า
ทำไมล่ะขอรับยังดีกว่าอยู่เฉยๆนะ
คำสั่งทำลายรหัส 826A ใน 3 วินาที
ฮะ ไม่มีทางหรอก
บอกแล้วไงจ้า
ห้ามศพฉันไปก่อนเถอะ
ว่ามันไม่มีประโยชน์
อะ ทำไมล่ะขอรับทำไมไม่หนีไป
เราไม่ถูกสั่งประหารแล้วแล้วก็ หนีไปไหนก็ไม่พ้นหรอก
โอ้ทำไมล่ะขอรับหนีไปกับผมทำไมจะหนีไม่พ้น เจี๊ยบเจี๊ยบคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงฮะ
แต่ฉันก็ดีใจนะที่ฉันไม่ได้ทำให้เธอบาดเจ็บ
โอ้ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง แก พวกแกเห็นชีวิตมนุษย์เป็นอะไรฮะ
หมายสารเลขที่ 0873 ขอจับกุมพลเรือนต่างด้าวเพื่อนำไปขึ้นทะเบียนรหัส
ฮะ ฟันไปเถอะ
ผู้ต้องหาหลบหนีการจับกุมจะให้ทำอย่างไรต่อไปเปลี่ยน
แม้ต้องค้นหาทั่วเมืองแบงคอกซิตี้ก็ต้องจับมาให้ได้
รับทราบแล้วเปลี่ยน
พี่ลิงยังไม่เห็นมาเลยปอน เดี๋ยวก็มาเองแหละ เหรอจ๊ะ หืม
นะโมปิดประตูเร็ว
ได้จ้ะได้
พี่ลิงมาช้าจัง
เรามีปัญหาแล้วล่ะปังปอน ขึ้นไปคุยที่ที่มันมิดชิดหน่อย
มีอะไรหรือพี่ลิง
ว้าอย่าขึ้นไปนะจ๊ะอย่าขึ้นไป
เร็ว ขึ้นมา มาห้องนี้แหละเร็วเข้า
บอกว่าอย่าขึ้นมาไงล่ะจ๊ะ
ฮะ
ฮะ ปังปอนดูนั่น
โอ้โห
ข้างล่างก็มีห้องไปหลบข้างล่างก็ได้นะ
นี่มันรูปภาพบรรพบุรุษนี่นะ โอ้เป็นรูปที่แปลกมากเลยนี่รูปใครเหรอนะโม
รูปคุณปู่จ้ะ ไปข้างล่างกันเถอะนะจ๊ะ
เอ๊ะดูนั่นสิ
เจี๊ยก
มีน้ำไหลออกมาจากรูปภาพด้วย
หืม
นั่นน้ำอะไรน่ะบิ๊กดูนั่นสิ
หืม
ภาพร้องไห้ได้เจ๋งใช่ไหม
และทำอะไรได้อีกก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
เจี๊ยก ฮะ
ว้า
เออ อ๋อ
ว้า
เจี๊ยก อะไรกันเนี่ย
โอ้โห เขาผนังแล้วหัวเราะได้ด้วยเจ้าบิ๊ก
ในที่สุดท่านก็มาช่วยเรา เราติดตามเรื่องของท่านมานาน ท่านเป็นความหวังของเรา จ้า จ้า ตาฉัน
เป็นอย่างที่คิดไว้เลยเจ้าบิ๊กหากจิ้มตาลูกภาพก็จะร้องดังเป็นพิเศษด้วย
ทำอะไรนะปังปอนเดี๋ยวตาปู่น้ำโมก็บอดหรอก
<laughs> ตาบอด รูปภาพตาบอดได้ด้วยหรือน้ำโม
ว้า
จริงด้วยนี่มันเรื่องอะไรกันแน่
คือว่า
ข้าจะเป็นคนอธิบายเองเอาละถอยไปห่างๆผนังหน่อยห่างอีก อีก ข้าจะออกไปละ
โอ้โห
รูปภาพมีชีวิต